บ้านตระกูลลลิตานนท์ตั้งตระหง่านอยู่ปลายเนินเขา ล้อมรอบด้วยสวนสนอันเงียบสงบ ตัวบ้านขนาดใหญ่ประดับด้วยศิลปะตะวันตก ผสมกลิ่นอายความเก่าแก่แบบโบราณ ทุกอย่างดูสมบูรณ์พร้อม ทั้งภาพลักษณ์ ทรัพย์สมบัติและชื่อเสียง ภายในคฤหาสน์หรูนั้นมีสมาชิกอยู่กันครบพร้อมหน้า พ่อแม่ลูก คุณระเมศผู้เป็นเจ้าของกิจการอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในภาคเหนือ คุณหญิงมัลลิกา ภรรยาผู้มีสายเลือดผู้ดีเก่า และลูกชายฝาแฝดวัย9 ขวบ คือน้องพีมและน้องพัด แต่สิ่งที่ดูสมบูรณ์แบบนั้นกำลังค่อยๆถูกทำลายทีละน้อย เด็กๆ เห็นทีจะเดินละเมอออกไปข้างนอกอีกแล้วค่ะ บริเวณใต้ต้นโพหน้าศาลเก่าเป็นรอยเท้าเต็มเลยค่ะ มัลลิกาขมวดคิ้วแน่น หันไปมองภาพกล้องวงจรปิดที่เปิดค้างอยู่บนหน้าจอสมาร์ทโฮม วิดีโอเงียบๆ บันทึกภาพน้องพีมเดินออกจากห้องในเวลา1:12 นาทีตามด้วยพัดไม่กี่นาทีถัดมา ทั้งสองเดินไปคนละทิศก่อนจะกลับเข้าห้องในเวลาเกือบตี 3ไม่มีใครรู้ว่าเด็กๆออกไปทำอะไร และที่น่ากลัวคือ เด็กทั้งคู่จำอะไรไม่ได้เลย ทั้งยังเริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาด เช่น วาดรูปแปลกๆ กินข้าวไม่ตรงเวลา และมักตื่นมาตอนตี 1เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่มัลลิกากำลังเก็บของในห้องเก็บเอกสารชั้นใต้ดิน เธอได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนเสียงเด็กหัวเราะ แต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงนั้นดังมาจากห้องเก็บโถกระดูก โถกระดูกของบรรพบุรุษตระกูลลลิตานนท์ ห้องนั้นมีลักษณะเป็นห้องเย็นๆ ไม่มีหน้าต่าง มีตู้ไม้บานใหญ่ตั้งอยู่ข้างฝา ภายในเก็บโถกระดูกเรียงเป็นชั้นๆ พร้อมจารึกชื่อและปีเกิดปีตายอย่างประณีต นับตั้งแต่รุ่นปู่ ทวดและบรรพชนอีกหลายรุ่น เธอลองเดินเข้าไปสำรวจ ก็พบว่ามีอยู่หนึ่งโถที่ไม่มีชื่ออะไรเลย เป็นโถดินสีดำไม่มีลวดลาย ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในมุมลึกสุดของห้อง เธอได้กลิ่นอับเหม็นไหม้ คืนนั้นมัลลิกาฝันประหลาด เธอฝันเห็นเด็กๆ นั่งอยู่บนตักของชายชราคนหนึ่ง ชายผู้นั้นพูดขึ้นว่า ฉันอยากกลับบ้าน ความกลัวกลายเป็นความตื่นตระหนก ระเมศเริ่มไม่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญ เขาพาเด็กๆไปตรวจสมอง ตรวจสุขภาพ ตรวจสภาพจิตใจ ทุกอย่างก็ดูปกติ เด็กๆตื่นขึ้นในเวลาเดิมทุกคืน และเริ่มพูดคนเดียว บางครั้งพูดภาษาแปลกๆที่ไม่มีใครเข้าใจ แม้แต่ครูภาษาก็ฟังไม่ออก จนกระทั่งคืนหนึ่ง น้องพัดตื่นขึ้นมาแล้วตะโกนเสียงแหลม พาเขากลับมา พ่อแม่ตกใจสุดขีด รีบหาคนที่สามารถให้คำตอบกับเรื่องนี้ได้ หมอผีจากดอยห่างไกล ชื่อของเขาคือขุนผา หมอผีวัย60ผู้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาไม่เคยโฆษณาตัวเอง ไม่รับงานใครง่ายๆ และมักพูดน้อยกว่าที่คิด เมื่อขุนผาเดินเข้ามาในบ้าน เขาหยุดยืนนิ่งอยู่ตรงประตู ราวกับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขาเอ่ยเพียงคำเดียว บ้านนี้มีคนอยู่เยอะนะ จากนั้นเขาให้ทุกคนออกจากบ้าน เขาเดินสำรวจห้องต่างๆ แล้วหยุดที่ห้องเก็บโถกระดูก เขาใช้มีดกรีดนิ้วตนเอง แล้วหยดเลือดลงบนโถที่ไม่มีชื่อ ทันใดนั้น พื้นไม้ใต้เท้าก็สั่นเบาๆ เหมือนมีบางอย่างขยับ เมื่อทำพิธีเสร็จ ขุนผาก็อธิบายว่า โถกระดูกใบนี้เป็นของผู้ก่อตั้งตระกูลลลิตานนท์แต่ไม่เคยมีใครใส่กระดูกจริงของเขาลงไปเลย เขาตายต่างบ้านและญาติผู้ชายรุ่นต่อมานำเถ้าถ่านมาใส่ผิดโถ พิธีที่ทำก็ผิด เขาไม่ได้ถูกเรียกกลับตามวิธีโบราณ วิญญาณเขาเลยวนเวียน แต่เขาไม่ได้โกรธ เขาแค่พยายามบอกให้รู้ว่าเขายังอยู่ และเขาอยากกลับบ้าน ขุนผาจัดพิธีเรียกวิญญาณที่ยากและซับซ้อน ต้องใช้เวลาเที่ยงคืนจดรุ่ง และมีผู้สืบสายเลือดโดยตรงของตระกูลเป็นผู้กล่าวคำขอขมา พีมและพัดต้องเข้าร่วมในพิธีด้วย แม้จะยังเด็ก แต่ทั้งสองกลับเงียบ เมื่อพิธีเริ่มขึ้น ลมแรงกระโชกเข้ามาทั้งที่บ้านปิดประตูหน้าต่างไว้แน่น ไฟในบ้านกระพริบถี่ เสียงขลุ่ยโบราณดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง และทันใดนั้น พัดเอ่ยเสียงเบาๆ เขากลับมาบ้านแล้ว รุ่งเช้า บ้านกลับมาสงบอย่างน่าประหลาด เด็กทั้งสองไม่มีอาการละเมออีกเลย พวกเขากลับไปเป็นเด็กธรรมดาที่ชอบกินของหวานและวิ่งเล่นในสวน มัลลิกายืนมองต้นโพหน้าศาลเก่าอีกครั้ง สายลมเย็นโชยผ่านใบหน้า แต่ไม่มีอะไรให้หวาดกลัวอีก ระเมศนำโถกระดูกไปฝังตามพิธีโบราณในสถานที่เดิมที่ผู้ก่อตั้งตระกูลเคยอยู่ เพื่อให้วิญญาณได้พักอย่างสงบ แต่ก่อนจากกันขุนผาทิ้งท้ายว่า ยังเหลืออยู่อีกโถหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่ของบรรพบุรุษ มัลลิกาหันกลับไปทันที ขุนผาเดินจากไปแล้ว พร้อมเสียงลมราวกับหัวเราะเบาๆ ของใครบางคนที่ไม่มีใครเห็น